ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube อู่ธนาสินบ้านโป่งด้วยนะครับ รับรองว่ามีผลงานดีๆให้ชมกันทั้งปี และก็โปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรีวิวกันเลยครับ
สวัสดีพี่ๆนะแฟนเพจนะครับเช่นเคยครับวันนี้พามาชมรีวิวรถสวยๆจากอู่ธนาสินอีกแล้วครับแต่วันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นกระบะดัมอ่าคันนี้ต้องเรียกว่าดัมกึ่งเกษตรครับสำหรับ FRR สองร้อยสิบ คันนี้ชุดแต่งเต็มสวยงามครับนะครับมากันในโทนสีเขียวมิ้นท์อมฟ้าน้ำทะเลต้องเรียกอย่างนี้ นะครับสวยงามมากนะครับก็ชุดแต่งจัดเต็มครับนะครับเป็นดัมกึ่งเกษตรความสูงของกระบะเนี่ยโดยประมาณจากพื้นรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับก็โดยประมาณประมาณห้ารั้วนะครับแล้วก็สองรั้วบนเนี่ยสามารถถอดได้ นะครับเป็นแผงข้างอลูมิเนียมครับนะครับแต่คันนี้อ่าเป็นพื้นเลสด้วยเป็นพื้นเลสอุปกรณ์ต่างๆเป็นสแตนเลสหมดนะครับก็ใต้ท้องนะครับได้พ่นสีส้มสดเลยครับใต้ท้องแล้วก็ตัวกระบอกดำเป็นสีตองเลยนะครับสวยงามครับคันนี้ต้องบอกว่าลูกค้า อ่าซิ่งมากครับคันนี้นะครับตัวเสาเองเรากรุสแตนเลสที่เป็นสแตนเลสเกล็ดปลาด้วยนะครับต้องบอกว่าสวยงามแล้วก็ซิ่งมากๆนะครับด้านท้ายมีค้ำ X ไทเทเนียมเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ชมกันในคลิปนะครับ นี่ครับด้านท้ายค้ำ X กันเลยนะครับซิ่งมากๆคันนี้สวยงามจริงๆครับนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกสเปคหนึ่งที่ สวยงามครับวิ่งบนท้องถนนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอารมณ์รถซิ่งมาเต็มเลยสำหรับคันนี้เลยนะครับสำหรับตัวดัมกึ่งเกษตรคันนี้นะครับความสูงโดยประมาณเนี่ยสองเมตรไอ้เมตรห้าสิบนะครับความยาวเนี่ยอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบครับเป็นรถดัมกึ่งเกษตรสำหรับตัว FRR สองร้อยสิบคันนี้นะครับสวยงามมากๆชุดแต่งก็จัดเต็มอย่างที่เห็นครับกระทะล้อชุบครอบดุมดาว นะครับบังโคลนสแตนเลสอุปกรณ์เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับโอเคครับพี่ๆท่านใดสนใจยังไงโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับยินดีกับปรึกษาและก็ยินดีบริการนะครับผมรับประกันคุณภาพจากประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีผลงานส่งไปมากกว่าหลายร้อยคันเลยนะครับผมโอเคครับโดยรวมประมาณนี้สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับโทรเข้ามาเลยโทรสอบถามได้เลยเรามีโปรโมชั่นดีๆให้ตลอดปีแน่นอนนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook อู่ธนาสินบ้านโป่งด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราจะลงผลงานทั้งหมดไว้ที่เพจนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ